สวัสดีครับ สบายดีครับ
สวัสดีค่ะ
ภาพนี้เป็นหยัง
เป็น
ถ่ายอยู่ไส
ถ่ายอยู่เทิงสะพานแกดำ จังหวัดมหาสารคามค่ะ
อยู่อำเภอแกดำเนาะ
จ้ะ อำเภอแกดำ
เฮามีโอกาสเฮาก็เลยไปเบิ่ง
ค่ะ
เป็นสะพานที่ถือว่าเป็นต้นแบบของสะพาน vintage
ทั้งหลาย
ทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้
ค่ะ
นะครับ เป็นสะพานที่อมตะ
แม่นค่ะ
ครับ คลาสสิก งดงาม
คนเฮาอยากย้อนยุคเนาะ ไปสู่สมัยโบราณ
สะพานนี้สร้างข้ามอ่างเก็บน้ำแกดำเนาะ
แกดำค่ะ เชื่อมต่อระหว่าง เชื่อมโยงบ้านหัวขัวกับบ้านแกดำ
แกดำ
ค่ะ ไทบ้านสร้างสำหรับ
ความยาวประมาณเท่าไหร่
ความยาวประมาณ 1 กิโลเมตรค่ะ เป็นสะพานโบราณสร้างมาประมาณ 100 ปีแล้วเด้ค่ะ
แต่ว่าตัวที่เป็นสะพานที่เป็นโครงสร้างที่เราเห็นปัจจุบันนี้ก็สิอยู่ประมาณ 50 กว่าปี
ค่ะ 50 กว่าปีค่ะ
แต่ว่าสะพานบ่อนนี้เนี่ย บ่อนข้ามน้ำอีหลีมัน
บ่อนเที่ยว
เป็นเวลา 100 ปี
เป็น 100 ปีแล้ว ครับ ที่แต่ก่อนเพิ่น ไทบ้านเพิ่นใช้ไม้ไผ่นะคะ ไม้ไผ่ ซึ่งมันก็ชำรุดทรุดโทรมไปก็ซ่อมแซมกันไปเรื่อย
แต่กี้มันเป็นแค่ลำห้วยเด้
ค่ะ
ห้วยแกดำไหลมา ชาวบ้านก็ หน้าแล้งก็ย่างไปได้เนาะหน้าฝนก็มีสะพานข้าม วันนี้เพิ่นมาสร้างเป็นอ่างเก็บน้ำ
อ่างเก็บน้ำค่ะ
มันก็เลยเกิดอ่างเก็บน้ำซึ่งมีเนื้อที่
ประมาณ
เกือบ1,000ไร่
ค่ะ ประมาณ1,000ไร่เลยเพิ่นบอกว่า แล้วก็หมู่บ้านที่ได้ใช้น้ำอยู่อ่างเก็บน้ำแห่งนี้ก็มีสามหมู่บ้าน
สามหมู่บ้านมันนี้
บ้านหัวขัว บ้านแกดำ แล้วก็บ้านโพธิ์ศรีค่ะไทบ้านได้ใช้ประโยชน์จากอ่างเก็บน้ำหม้องนี้ค่ะ
เฮาไปช่วงนั้นเฮาไปได้ทั้งสองบรรยากาศเนาะ
ค่ะ
คือบรรยากาศยามมื้อแลงกับบรรยากาศยามมื้อเช้า
แม่นค่ะ เป็นช่วงอากาศหนาวๆเนาะค่ะ อากาศหนาว
ความ
ลมแห้ง
ความงดงามที่เป็นอมตะนี่ก็คือเก่าบ่ต่างกัน
จ้ะ
แต่ว่าเรื่องแสงสีเรื่องมุม
เออ
ภาพต่างๆก็สิมี
อาจจะแตกต่างเนาะค่ะเนาะ
แตกต่างกันกับบรรยากาศนำ
ค่ะ
ครับ
พืชที่อยู่ในอ่างเก็บน้ำมันหยังค่ะมีหยังแหน่
ส่วนมากก็เป็นบัวหรือเอิ้นรวมๆว่าเป็นสนม
บัวเนาะค่ะ ค่ะ มีบัวแล้วก็มีเขาบอกว่ามีหอดสาหร่ายหางกระรอกพะนะคะ
แม่นแม่น
มีพืชน้ำมีความหลากหลายทางชีวภาพ มีสัตว์น้ำมีนกจักชนิดค่ะ
นกนี่เพิ่นสำรวจแล้วเพิ่นว่ามี 12 ชนิด
ค่ะ12 ชนิด แล้วยังเขาบอกว่าในช่วงหน้าหนาวนี่ยังมีนกเป็ดน้ำหนีหนาวมาจากไซบีเรียเลยค่ะ
แม่น
มาอาศัยอยู่ตรงหนองน้ำแกดำนี่ไหมคะ
เป็นฝูงเลยล่ะเฮาก็เห็นได้เห็นเป็ดน้ำ
ค่ะ เฮาเห็นอยู่พี่ไทยได้อยู่เนาะค่ะเนาะ
ได้ถ่ายไว้อยู่
ค่ะ
อาจจะดูได้เห็นในภาพต่อไป
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้น่าจะเป็นบ้านเนี่ยก็บ้านโพธิ์ศรี
อืมบ้านโพ
โพธิ์ศรีที่เห็น
บ้านโพธิ์ศรี
ควันไฟขึ้นนั่น
ค่ะ ช่วงที่เฮาไปนั่นก็สิมีนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวมาเที่ยวมาชมคือเฮาน่ะค่ะ
มันก็มีเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ มันเป็นจุดเช็คอิน เป็นจุด
ครับ
เช็คอินของจังหวัดมหาสารคามเลยเลยค่ะ สะพานไม้แกดำ
หมายความว่าสะพานนี้นอกจากที่เป็นที่สัญจรของชาวบ้านสองหมู่บ้านเนี่ยก็ยังเป็นที่สัญจรของ
นักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ เป็นคือเป็นเป้าหมายเลยว่าเอออยากทำถ้ามาเที่ยวมหาสารคามอยากมาเห็น
จากฝั่ง แกดำก็ไปฝั่งหัวขัวครับ
ค่ะ
ไปก็มา แล้วก็การเดินทางหรือว่าการย่างไปบนสะพานนี่ว่ามันว่าใช้เวลาหน่อยๆเด้กิโลหนึงเพราะหยัง
เกือบ กิโลเนาะค่ะ
เพราะหยังจังใช้เวลาหลาย
เพราะว่ามันเฮาก็
มันงาม
ค่ะเฮาก็ชม
มันก็หยุดถ่ายรูปบ่อนหันบ่อนนี้นะครับอ๋ออันนี้สำหรับนักท่องเที่ยวว่าแต่ว่าสำหรับชาวบ้านเพิ่นก็ไปตามปกติของเพิ่นนั่นล่ะ
แม่นค่ะ ค่ะ
อาบกระดอนค้อนกระเดียวข้ามสะพานมา
<laughs>
รู้สึกจะมีภาพคุณยายกับตาอยู่มัน สงสัยสิอยู่อีกกล่องหนึ่งก็เลยบ่ได้นำมาให้เห็น
ค่ะ อืม
นี่เห็นนกเป็ดน้ำบ่ ก็แตกขึ้นมาเพราะตอนนั้นพระอาทิตย์กำลังขึ้นเด้
ค่ะอ๋อเนาะ
ก็เลยลองถ่ายย้อนแสงไปเบิ่งครับ
อืม สวยค่ะสวยสวย
ที่เห็น บ่แม่นแมงมีเด้อที่เดี๋ยวเห็น
บ่แม่นจำนวนน้อยๆเนาะค่ะเนาะ
เอาบ่น้อยครับบ่น้อย
อืม
ก็บินขึ้นจาก อ่างเก็บน้ำ
ค่ะ
ครับ
บินขึ้นแล้วก็ฮ้องพร้อมเดะค่ะ หลังจากช่วง ตอนแลงเนาะ
แม่นตอนแรกเราก็กลับไป
เราสิกลับบ้านก็ได้แต่ว่าเราอยากเห็น
หาที่พัก ยามมื้อเช้า
บรรยากาศสะพานแกดำยามมื้อเช้าเราก็เลยว่า
ก็เลยหาบ่อนพัก
เรานอนอยู่ใกล้ๆสะพานแกดำเลยค่ะ
แม่
มี ที่พักนะคะที่พักที่สะอาดสะอ้านที่ดีเลยล่ะค่ะ
ที่พักเราก็ไปพักครับ พอดีมันเป็นที่นอนมันเป็นรีสอร์ทที่ใหม่นะครับก็เลย
ค่ะเพิ่งสร้างใหม่พอดี
ครับ
เราก็ถามไทบ้านเบิ่งไทบ้านก็ว่ามีหลายรีสอร์ทอยู่แต่ว่าที่พักหม้องนี้เพิ่งสร้างใหม่เราก็เลย
โชคดีได้นอนครับ
มาพักกัน
ปรากฏว่าตัวจดจำชื่อรีสอร์ทนี่ <laughs> บ่มีหลงเหลืออยู่ก็เลยบ่รู้ว่าชื่อว่าจั่งใด
เออ น่าสิจันจันนี่ล่ะค่ะ
เออ
จันอะไร
ก็บ่เป็นหยังนะครับ
ค่ะ
เราก็ แล้ว
นี่ตื่นเช้าแล้ว
ตื่นเช้าก็กลับออกมาทีนี้นะครับมาที่สะพานแกดำคือเก่า บ่อนใดที่บ่ทันได้เก็บภาพเราก็ เก็บเพิ่มเติมเนาะ
ค่ะ
จั่งตรงนี้เป็น
เรา คือ ตอนแรกน่ะเราย่างบ่
แม่นแม่นแม่น
ไปถึงบ้านหัวขัวเดะค่ะ
แม่น ต้องชม สะพานไม้แกดำ
ค่ะ
ที่นี่อยู่หน้าปกนี่ใช้คำว่าขัวแกดำ มหาสารคาม
ขัวก็คือสะพาน
เพราะว่า มีนักอนุรักษ์หลายคน เพิ่นคอมเมนต์ว่าบ่อยากให้ใช้คำว่าสะพานไม้แกดำ
อืมมันเป็นคำใหม่มันเป็นคำใหม่ถ้าเป็นคำอีสานก็คือ
เพราะมันเป็นของอีสานเป็นคำใหม่ เพิ่นเพิ่ นเป็นขัวแกดำขัวไม้แกขัวแกดำบ่มีคำว่าไม้หรอกนะ
จ้ะ อืม
ก็เลยเอาคำนี้มา present ไว้เป็นปกอยู่ข้างหน้า
ค่ะ
อันนี้ เพื่อให้ได้เข้าใจว่าชื่อมันบ่ตรงกันกับที่เห็นอยู่ในภาพนะครับ
ขัวก็คือสะพานนั่นเองเนาะค่ะเป็นภาษาถิ่นของเรา
ครับ อันนี้ได้หมวกใหม่ตัวนี้หมวกก็ซื้ออยู่หั่นละนะครับหมวกใบตาลครับ
ค่ะ ซื้อหมวกอุดหนุนชุมชนค่ะเพราะว่าบริเวณอันหัวสะพาน
เออแม่น
จ้ะก็สิมีร้านค้าค่ะ
แม่น
ขายของอยู่ของกินขายของฝากของที่ระลึกเป็นงานจักสานของไทบ้านนะคะเป็นตาอุดหนุน
หมวกอันนี้เป็นหมวก อีโบ
ค่ะ
เลียนแบบหมวกพลาสติกสมัยหนึ่งที่ใส่อยู่นะครับ
อืมค่ะ
เป็นหมวกใบตาลเนาะอันนี้ก็
ค่ะ
ความงดงามของสะพานกับแสงสีนะครับ
ตะเว็นกำลังขึ้นเนาะค่ะเนาะเช้าๆอากาศก็
แม่น อาจจะถ่ายย้อนแสงไปนิดนึงนะครับแต่ว่า
อากาศก็หนาว อากาศหนาวเย็น
เอียงๆจักหน่อยนะ
ค่ะ
อากาศกำลังดีอะตอนนั้นมุมนี้ก็สวยเห็นบ่
ค่ะ ตรงนี้เขาก็สิมี
งามเนาะสะพาน
ก่อน
สะพานบ่ได้ไปตรงเลยเด้
ค่ะ
สะพานเขามีลีลาของเขามันเลยมีเสน่ห์นะครับความงดงาม
ทุกมื้อนี้นี่ เขาสิมีการซ่อมแซมพัฒนาตลอดโดยให้คงสภาพเดิมไหมคะ
แม่น
อนุรักษ์ไว้เพราะว่าเสน่ห์ของมันก็คือความโบราณความเก่าแก่เก่าของมันนี่แหละ
คือคันเบิ่งแล้วมันเกิดจากการร่วมมือร่วมใจของชาวบ้าน
ความ vintage ของมัน ชุมชน
ของชุมชนผู้ใดมีไม้ที่เลื่อยออกแล้วบ่ใช้แป้นปีกแป้นหยังก็เอามาโฮมกัน
ค่ะ
หรือว่าเขาสำรวจว่าบ่หันเด้อมันแป้นมันหักแล้วกระดานหักแล้วเสามันสิผุแล้วจั่งซี้ก็เอามาแทนกันนะแทนไปเรื่อยๆแทนไปเรื่อยๆ
ค่ะ มันก็เลยบ่ชำรุดมันก็เลยใช้ได้งานได้ตลอด
มันเป็นปรัชญาของธรรมชาติแล้วก็เป็นปรัชญาของการอยู่ร่วมกันของคนในสังคม
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ลองจินตนาการว่า
นั่นนกเป็ดน้ำ
อันนี้นกเนาะ
ค่ะจับ เป็นนกเป็ดน้ำแม่นบ่ค่ะแม่น
บ่แม่นนกเป็ดน้ำครับ
โอ้นกหยังค่ะ
เป็น
นกตุ้มอิหยังค่ะ
ประมาณนั้นล่ะนกอีลุ่มอีตุ่มประมาณนั้นนะครับ
อ๋อ
อันนี้ก็ลมแห้งครับ มีดินอยู่ใต้น้ำเป็นดินทรายแล้วมันพัดน้ำมันก็เลยเอ๊ะคืองามแท้ก็เลยถ่ายเป็นคลิปไว้
อืม
นะครับที่เว้าค้างตะกี้นี่ก็คือ
น้ำก็ใส แจ๋ว
185.50 เมตรครับ
ประธานเพิ่นกำลังเว้าเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นเว้า
แผ่นกระดานเนี่ยทั้งหมด 1,757 แผ่น เสาเนี่ย820
ประธานเพิ่นชื่อหยังค่ะ
หากสิรวม
ประธานเพิ่นนี่
900
จำได้
เฉลี่ยแล้วความกว้างของมันประมาณ1
คร่าวๆว่ามันเล่าชื่ออาจารย์ทองม้วน
เมตร
อายุของสะพานประมาณเท่าไหร่
พิชัยประมาณนี้ล่ะ
อืมเป็นประธานอิหยังค่ะ
ก็ ปี 12 ครับไปเมื่อปี 02 202
ประธานคนรักสะพานไม้แกดำติ
ประมาณนี้แหละเกี่ยวกับเนี่ยเกี่ยว
อืม
สาเหตุที่สร้างก็เพราะว่าตะกี้โรงเรียนเอกชนโรงเรียนราษฎร์นะครับที่
กับหนองเกี่ยวกับสะพานนี่ล่ะ เกี่ยวกับหมู่บ้านเพิ่นเป็นครูตั่ว
ต้นที่พาไปนะครับ
จ้ะ
เป็นโรงเรียนราษฎร์โรงเรียนของตากรพระยกรเป็น
เป็นนักกีฬาเพิ่นอั่น
ปั่นจักรยาน
เจ้าของโรงเรียนราษฎร์
จูง
มา
เพิ่นเลยพาลูกหลานผมก็ตะกี้เป็นสอนโรงเรียนราษฎร์จะมาเป็นโรงเรียนของนั่น
จักรยานมาเนาะ เพิ่นไปปั่นจักรยานแล้วเพิ่นก็จูงจักรยานข้ามมา
อืม
ตอนนี้ก็พอดีผมสอบไปก็เลยมาสอนที่ทั้งบัดนี้ก็พาลูกหลานเฮ็ดพอได้ลูกหลานเที่ยวนะครับเที่ยวไปโรงเรียน
นี่ก็ให้เกียรติให้ข้อมูลขอบคุณเพิ่นเนาะ
ครับถ้าสู้ว่าไปไกลไปไกลหมู่บ้านนี่ตะกี้ก็เป็นหมู่บ้านใหญ่ออกมาเพิ่นเลยมันเป็นบ้านน้อยครับเดี๋ยวนี้ก็เอิ้นว่าบ้านน้อย
ค่ะ สะพานไม้แกดำนี่ตั้ งอยู่วัดดาวดึงส์เดะค่ะ ที่มองเห็นข้างหลังน่ะคือวัดดาวดึงส์
เลยถ้าสู้ว่าไปทั้งหมดมันไกลนะครับแล้วหน้าน้ำก็ลำบาก ตะกี้เป็นไผ่เป็นไม้ยาวๆนะครับไม้
อยู่ในพื้นที่วัดเลยสะพาน
ใน
แป้น
น่ะค่ะพื้นที่
พื้นที่วัด
ปีกยาว
ของวัดเลยค่ะ
ประมาณ2 ถึง 3แผ่นกาดไปพอได้เที่ยว
วัดนี่วัดก็วัดงามค่ะ
แม่น เฮาได้
ที่มาครับ ที่มา อ่างเก็บน้ำทั้งหมดนี่
เฮาได้เข้าไปข้างในอยู่แป๊บหนึ่ง
ที่อ่างนะครับ ถ้าหากจุน้ำได้เต็มที่
รู้สึกว่าตรงวัด
หมายความว่าล้นสะพานมาประมาณจะสิท่วมที่นี่มันสิประมาณ 1,800,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับ
อ่างตัวนี้มีชื่อบ่ครับ
อ่างเก็บน้ำหนองแกดำครับ อ่างเก็บน้ำหนองแกดำเป็นของชลประทานครับ
คำว่าแกดำนี่ได้ชื่อมาจากอันใดครับ
ตะกี้ สมัยตะกี้นะครับ สมัยปู่ย่าตายายมันมีต้นแกดำ อยู่รอบที่ ก็เลยเป็นการสร้างบุญไปครับ ที่สมัยตะกี้มากันขุดบ่อครับ เดี๋ยวครับ พวกสร้างก๊อกนะครับ สร้างก๊อกเก่ามาใส่น้ำ สร้างก๊อกเก่า สาเหตุ เพราะว่า
ครับ ครับผม ขอบคุณเลย ขอบคุณท่านประธานครับ ครับผม
นกเดี๋ยวนี้ประมาณที่หลายที่สุดคือนกเป็ดครับ นกเป็ดนี่ครับ นี่นกเป็ดนี่ บ่มีผู้ใดกล้ามายิงมาหยังดอก เพราะว่าเฮาช่วยกันอนุรักษ์เป็ด นกเป็ดหลายกว่าหมู่ครับ ก็สิเป็นหลายหมื่นอยู่ล่ะ มัน
สิจำได้บ่ว่าเพิ่นออก
บินเลยนะ
ชนิดค่ะ
ประมาณนกที่นี่ประมาณที่ผมเคยสำรวจเคยนับนี่ประมาณ 12 ชนิดครับ นกไก่ นกไก่ตุ้มครับ นกมันคือไก่เนี่ยครับ แต่มันงาม
ทองม้วนนี่ล่ะค่ะ
พอดีเว้าค้างอยู่เนาะว่า ที่วัดนั่น ปิ้งไก่นี่ขายอยู่หน้าวัดนะครับ อยู่หน้าสะพานน่ะ ตรงสะพาน
จ้ะ ตรงหัวสะพาน
ข้างๆ วัดนั่นแหละ
บ้านแกดำเนาะค่ะเนาะ
ที่วัดน่ะมีบริการห้องสุขาห้องน้ำ
ค่ะ
ครับ สำหรับนักท่องเที่ยว เข้าไปใช้ได้ครับ ก็เห็นไก่แล้วก็สิคิดพ้อไก่ย่างเขาสวนกวางละมั้ง หรือจั่งใด
โอ้ค่ะ เฮาก็อยากอุดหนุนชุมชนนะคะ ชุมชน อยากอุดหนุนไทบ้านค่ะ ก็ซื้อบักพร้าวอ่อน บักพร้าวน้ำหอม
อันหนึ่งที่จำได้ก็คือ
แซ่บค่ะ
ไข่ แต่บ่ได้ถ่ายรูปไว้ ซื้อไข่เป็ด
ค่ะ เฮาซื้อบักพร้าวน้ำหอมกลับบ้านตั้งหลายหน่วยค่ะเพิ่นปอกให้จำได้บ่ค่ะ
แม่นๆ
ซื้อกลับมาฝากคุณตาคุณยายนำ
อันนี้ก็ประเภทปิ้งย่างเนาะ เห็นว่าพี่ก็คิดอยากปิ้งข้าวโพด ต้นข้าวโพด ครับ ภาษาอีสานได้ข้าวโคตร ข้าวโคตรก็คือข้าวโพดเนี่ยครับ โบราณแท้ ส่ำสะพานแกดำละ
ปิ้งๆ ย่างๆ เพิ่นก็ได้ขายค่ะ มีบางเทื่อก็มีนักท่องเที่ยวมาซื้อ คือเฮานี่ล่ะ บางเทื่อก็ไทบ้านเพิ่นนั่นล่ะ มาอุดหนุน
ครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการนำเสนอเรื่องราวของสะพานแกดำเนาะ
ค่ะ
เฮาเว้านำภาพมาให้เบิ่งกับเฮาเว้านี่ก็สิบ่มีความชัดเจนเท่าท่านไปเห็นเอง เพราะนั้นมีโอกาสก็ไปชื่นชมได้ อยู่ที่อำเภอแกดำ
ครับ จังหวัดมหาสารคาม
จังหวัดมหาสารคามนะครับ เลยจากตัวเมืองมหาสารคามไป ประมาณ 30-40 กิโลก็ถึงแล้วครับ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็คงจะกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับอำลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ